สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาไปตักบาตรทางน้ำนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร
The temperature is normal.
พูดอะไรอ่ะ อยู่ที่สวนแปดสิบพรรษา สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ข้ามพิพิธภัณฑ์ภูพาน
ดีค่ะดีค่ะ มันเป็นอย่างใส่ข้างบกก็ได้เพิ่นขึ้นมา ในเรื่องของ เนาะค่ะหนูอ่ะ
หมดหรือยังคะองค์สองหมดแล้วหรือยัง องค์สององค์สองค่ะ
ได้ฟัง
สาธุสาธุ
ใส่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วค่ะลงรอองค์ที่สามค่ะ
ที่สามค่ะ
อ้าว ไปวัดพุทธบาทนี้
รู้เลยว่าปลายแถวคือว่ามาทีหลัง
แล้วก็ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาตักบาตรเจ็ดโมงมาเกือบไม่ทัน ไปอยู่ท้ายสุด นะคะ ประเพณีตักบาตรทางน้ำ ที่สกลนครนะคะ จะมีทุกวันเสาร์นะคะ ใครที่แวะเวียนมาจังหวัดสกลนครนะคะ สามารถมา ร่วมทำบุญตักบาตรทางน้ำได้ ที่สวนสาธารณะแปดสิบพรรษานะคะสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบพรรษาเริ่มตักบาตรเวลาเจ็ดนาฬิกานะคะหรือเจ็ดโมงเช้านั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่อยากให้ ท่านที่แวะเวียนมานะคะ ลองมาสัมผัส วิถีชีวิต ของชาวจังหวัดสกลนครดูสักครั้งหนึ่งนะคะ วิมีแจกน้ำสมุนไพรด้วย เราต้องไปนะคะ
สมุนไพรอะไรจ๊ะ เอา เอามาแจกเอง
ขอบคุณนะคะ
สมุนไพรแบบไหน ไอ้สกัดจากอะไร พอคะ น้ำกันสมุนไพรสมุนไพรทุกอย่างอ๋อ
นี่นะคะ
กันมา อันนี้ได้ภูมิมาแจก